ครูสุเนมจะพานักเรียนไปทัศนศึกษาที่ซาฟารีเวิลด์
เย้ อยากเห็นเสือ
โอ้ยมันได้อยู่ในจูราสสิกพาร์คเลยดูดิ ห้ามลงจากรถเด็ดขาด ตัวใหญ่นะเนี่ย ดูดิ เฮ้ยเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่า
โอ้ยคนป่า ไปเร็วๆไปเร็วๆจ้า
ออกมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำเสือสองคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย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  เหตุการณ์จริง เย้สวัสดีครับ เอาเลยครับก็เจนโหลสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกด้วยนะครับ วันนี้ทาง MNJ TV ดีใจมากๆ วันนี้ทาง MNJ TV โอ้ย เหนื่อยโอเค เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้นะครับทุกคนครับผมก็กลายเป็นครูสุเนมนะครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยมาทำการรับนักเรียนกี้ไปทัศนศึกษานั่นเอง
อ้าว สวัสดีค่ะครู
เอามานี่ยืนต่อแถว
ร้อนนะ
ร้อนแค่นี้โตไปจะไปทำอะไรกิน
ทำนาค่ะ
ทำนาก็ต้องตากแดด <laughs> ขอเช็คการแต่งตัวก่อน ผม
ไงนักเรียนเราต้องมัดผมอย่างนี้
โอเคกระเป๋านักเรียนล่ะ
นี่ไงคะกระเป๋านักเรียน
ขอเช็คที่ข้างในมีอะไร แม่ให้ตังค์ไปโรงเรียนวันละเท่าไหร่
ไป50ค่ะ
ได้เยอะเหมือนกันนะเราอ่ะอะพกอะไรมาโรงเรียน
อ๋อรีบค่ะ
มันพกไม่ได้
อ๋อพอดีปากมันดำค่ะ
ครูต้องยึดครูจะไปให้
ยืมไปใช้เองเหรอคะ
ครูจะต้องไปให้ลูกครูใช้ กระโปรงมันสั้นไป ไม่เป็นไรสเปคครูถือว่าผ่านรองเท้าทำไมใส่รองเท้าแตะมา
ผ้าใบยังไม่ซักค่ะ
งั้นครูจะทำโทษเธอรอพอขอไม้เรียวหน่อย
แน่เราพอ
ครูเจอแล้วจะ
อุ้ยทำไมไม้เรียวครูน่ากลัวจังเลยคะ
ไปเปลี่ยน เอาว่าเดี๋ยวรอนักเรียนกี้แต่งตัวเสร็จ เจอกัน ใส่รองเท้ามาหรือยัง
ใส่แล้วค่ะ
ดีมากพ่อแม่เจ้าคงมีตังค์สินะ
อ๋อพอดีมีหัวรวย
อ๋อฮะ วันนี้รู้ไหมว่าครูสุเนมจะพานักเรียนไปทำอะไร
ทำอะไรคะ
ครูสุเนมจะพานักเรียนไปทัศนศึกษาที่ซาฟารีเวิลด์
เย้ อยากเห็นเสือ
เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลย นักเรียนพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เด็กขับรถ ครับ ตามครูมา เจอกันครับ
อุ้ยมียีราฟขี่
มาแล้วมาแล้วอุ้ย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  ที่ผมพาไปซาฟารีเวิลด์เพราะว่าพี่กี้นะครับเขาเป็นคนจากนครพนมเขาจะไม่เคยมาทัศนศึกษาที่ซาฟารีเวิลด์ผมอะเรียนโรงเรียนกรุงเทพเขาจะพามาทัศนศึกษาที่ซาฟารีเวิลด์ทุกปีเลยคือเขาจะให้นักเรียนเลือกเลยนะจะไปเมืองโบราณหรือซาฟารีเวิลด์
เมืองโบราณที่ไหนอะเขาอยากไป
งั้นเดี๋ยวคลิปหน้า เขาจะพาแกไปทัศนศึกษาที่เด็กกรุงเทพได้ไปกันเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูถ้าหากคลิปนี้มีคนรับชมแล้วก็คนชอบ
โอเค
โอเคด่านแรกในวันนี้เนี่ยนักเรียนกี้เนี่ยก็จะได้พบกับการขับรถเข้าไปดูสวนสัตว์แบบใกล้ๆโอเคทุกคนครับมาเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าซาฟารีเวิลด์แล้วครับทุกคน
อยากคิดถึง
ไปเลยคิดถึงจังเลยไม่ได้มานานแล้วโว้ย ยาฮู ค่าเข้าทั้งหมด4คน 3,000 บาทนะครับทุกคนครับ
แกฝั่งนี้มีนกเหรอ
อุ้ยบินเต็มเลยฝั่งนี้มีม้า
มาลายน้อง
ดูตัวลูกอีก อุ้ยนี่รถอ้าวพี่เขาห้ามเปิดกระจกทำตามกฎหน่อยเดี๋ยวเสือกันแดกหมด
อุ้ยนกมีรังด้วย
มันไม่มีกรงแล้วอย่างนี้มันไม่บินออกหรอ
บินออกไงปกติก็บินแถวบ้านเราเต็มไปหมดเลยเห็นไหม
อันนั้นพิราบหรือเปล่า
ไม่ใช่มีนกพวกนี้ด้วยเฮ้ยตัวนั้นมันทำอะไรอ่ะ
อุ้ยน่าไปว่ายน้ำเล่นเพชรอุ้ยอูฐมันนอนตายเปล่าแก
ฮะก่อนพี่ว่านะ มึงขี่เข้าไปชนมันเลย เฮ้ยใจเย็น <laughs> ยังไงแรกในกล้องมันตัวเล็กนะทุกคนแต่จริงๆก็ตัวใหญ่มากเลย
เหมือนเรามาแอฟริกาเลยอะแก
โอ้ยเหมือนมันอยู่ในจูราสสิกพาร์คเลยดูดิ
โอ้ยโอเคมาลายมาลาย
เฮ้ยมาลายข้ามถนน รั้วนี่รั้วไฟฟ้านะที่รักมันจะช็อตให้มันสะดุ้งเฉยๆเป็นไงเห็นแรดแล้วรู้สึกไง
รู้สึกไม่แลด มันคืออะไรอ่ะ
งูเกาะเต็มต้นไม้
มันไม่ร้อนเหรอ
ไม่แกถ้ามันร้อนแล้วให้มันไปทำที่ไหนอะ ตัวนี้ที่เสือดาวชอบกินอะ ตัวเสือดาวแดกประจำอะที่นี่ สถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้มันไม่เหมือนกับเกมที่เราเล่นเพราะว่า บางทีคนมันมาครั้งเดียวมันก็ไม่มาอีกแล้วไง โอเคต่อไปนะครับครูสุเนมนะครับจะพานักเรียนกี้เข้าสู่เขตเสือแล้วนะครับเราจะมาพบกับเขตเสือมาแล้วเขตสิงโตห้ามลงจากรถเด็ดขาดอุ้ยได้ไงนะตัวโคตรใหญ่
อันนี้คือตัวอะไรแก
เป็ดเขาเลี้ยงเชื่องแล้ว
สิงโตสิงโต
น้องเหมือนแมวเลยอะ
นอนแบบชิลมากอ่ะ
นอน เหมือนแบบไม่รู้แล้วรู้ร้อนอะไรเลยอ่ะนี่ดีมีตัวละนอนเนียนอยู่เนี่ย เฮีย
นานๆที
ไปแล้วเร็วอ่ะ
โอ้โหนี่นอนริม
หลับเฉย
ถนน
เฮ้ย
เติมมาเต็ม
ด่านต่อไปเนี่ยจะเป็นทางด้านของเสือเบงกอล
อังกอร์
รู้ไหมว่าถ้าสมมุติว่ารถเสียในนี้เขาจะต้องทำยังไง
ทำไง
เพียงแค่กดแต่ปีนเขาจะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลตรงนี้
อ่าเหรอ
ต่อไปเราจะดูเสือเบงกอลนะครับทุกคน ดูดิเขาไม่กลัวเลยผมงงมากเว้ยเขาแบบเปิดกระจกอะ แต่เสือพวกนี้มันเหมือนแมวมากเลยนะ
ลุกแล้ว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 
เสือมันไม่ลงน้ำไม่ใช่เหรอแก
เฮ้ยมันฉี่เฮ้ยแล้วมันฉี่มันไม่ได้ลงพื้นนะฉี่หลังอ่ะเหมือนเทอร์โบอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูครับว่าด่านต่อไปเราเจออะไรครับทุกคนครับ โอ้ยตัวใหญ่นะเนี่ยดูดิ
โอ้โห ว่ายน้ำดูมันทำมือ
แล้วทุกคนครับดูดิน้ำมันตกอีก็ดูไม่เติมน้ำมันเลยเวน
ไม่มีตังค์ครับ
เฮ้ยเอาแล้วทุกคนครับ
กลางเขตเสือแล้วตอนนี้
ไปเลยเครียดแล้วอยู่กลางเขตเสือด้วย <laughs> แย่แล้วทุกคนครับตอนนี้เรากำลังต้องเสี่ยงกับว่าน้ำมันเราจะหมดหรือเปล่าโอกาสหน้าไว้พบกันใหม่เย้
See you again.
ต่อไปครูสุเนมเนี่ยจะพานักเรียนกี้เข้าไปซาฟารีเวิลด์เป็นการโชว์มีหลาย ๆ อย่างที่ครูสุเนมลืมไปแล้ว วันนี้ครับตามสไตล์ของพวกเราเราก็จะ real กันเหมือนเดิมนะครับต่อจากนี้ผมจะไม่ได้รับเป็นครูสุเนมแล้วตอนนี้ผมจะกลายเป็น MNJ TV เวอร์ชันอัปเกรดเหมือนเดิมนะครับดูซิว่าวันนี้จะมีเกมอะไรให้เล่นบ้างและดูซิว่าวันนี้จะมีสัตว์อะไรให้ดูบ้างไปรับชมคลิปกันได้เลยครับเราจะไปกันต่อยาวๆ โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ด่านแรกเลยครับ นี่ทุกคนผมมีอะไรจะโชว์อันนี้มันไม่ได้สำคัญอะไรนะเมื่อก่อนเนี่ยคือผมตอนผมมากันโรงเรียนใช่ไหมมันจะมีแก้วแบบแปลกๆแบบเนี้ยแล้วผมว่าอยากจะซื้อไปแต่ว่าไม่มีตังค์อันนี้มีตังค์แล้ว ตอนนี้มีตังค์แล้วขอซื้อเก็บไว้เป็นแบบความทรงจำไม่รู้ข้างหน้าจะไปเจออะไรครับแต่เราไปดูกัน
วะ
เมื่อก่อนน่ะผมอยากกินฮอทดอกมากแต่ว่าผมไม่มีตังค์วันนี้จะเหมาเป็นฮอทดอก ไปหาฮอทดอก
น้องกล้องนี้ เข้าได้เลยนะคะไม่เป็นไรนะครับขอบคุณครับค่ะเที่ยวให้สนุกนะคะค่ะ
ครับขอบคุณมากมากครับ เกิดว่าจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูละ เรากำลังมุ่งหน้าไป ตรงที่รับชมนกแก้วนะครับผม มันอาจจะไม่ตื่นตาตื่นใจสำหรับผมเว้ยอยู่บ้านก็ดูนกแก้วไอทีมทั้งวันละ <laughs> นี่ไงนกแก้ว อันนี้เขาเรียกว่านกแก้วไอเพชร <laughs> เฮ้ยแต่ตัวนี้เหมือนของไอทีมเลยอะ
ใช่เหมือนเด็ก
ต่อไปถ้าเราไปทางด้านขวามือเราจะไปโชว์ปลาโลมาฮะถ้าเราไปทางด้านซ้ายมือนะครับเราจะไปโชว์จระเข้เพราะฉะนั้นจระเข้ครับทุกคน ไป
แค่นี่ไง
เนี่ยตัวจริงตัวปลอมอ่ะ
ตัวจริงมันสตาร์ฟไว้
มันเหมือนตัวปลอมเลยทุกคนแต่จริงแล้วมันเป็นตัวจริงนะครับทุกคน ทางนี้ทางนี้
อันนี้เคยมาแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้ตกใจหมดเลย
ตอนเด็กๆอ่ะเขาเดินผ่านตรงเนี้ยกระโดดหยงอ่ะ เนียนจัดอ่ะ
แกมันอ้าปาก
เออนะ มีหนังกระติกนะสาวก็ไป <laughs> เขาบอกว่าโซนต่อไปจะมีลูกเสือให้จับด้วย พ่อมันจะมาตามไหมอะเมื่อกี้เพิ่งไปดูพ่อมันมา เฮ้ยตัวอะไรอะ
อ๋อ
เสือล่องหนเนี่ยจับได้ครับสามารถจับได้ เกาพุงกัน โดนกัด ต่อไปเราจะไปโซนวัวทะเลครับทุกคน เฮ้ยมาหาเรามาหาเราอันนี้ปลาอะไรอะปลากระพงปะ
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ดูวัวทะเลเจอปลากระพงเฉย เราต้องข้ามสะพานไม้ไปเดินผ่านไทเกอร์บีชแล้วก็ไปล่องเรือกันไปเดินทาง โย่ต่อไปนะครับเราจะพานักเรียนกี้นะครับไปทางด้านของ Cowboy Stunt นะครับซึ่งจะเริ่มตอนเวลาบ่าย 3:15 น.ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3:10 น.แล้วลุยเดี๋ยวไม่ทันครับทุกคน มาถึงแล้ว Cowboy Stunt ทางนี้ทางนี้ทางนี้ Cowboy Stunt เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับโชว์คาร์บอยมีระเบิดมีอะไรอย่างนี้ด้วยตอนเด็กๆเขาเคยมาแล้วแต่ว่าพี่กี้ยังไม่เคยมา
ใช่แล้ว
ไปขึ้นไปดูกัน ถ้ามาตอนทัศนศึกษานะครับตรงนี้เนี่ยจะมีแต่นักเรียนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายฟุตให้ดูนะครับว่าการแสดงโชว์มันเป็นยังไง
มาเลยผมจอดนอกเมือง
เป็นไรครับน้องกร ทีมงานคุณภาพจัดลองโทรหาดู ไม่รับด้วย อะไรสั่นๆวะอ๋อ เครื่องมันสั่นก็
Surprise, motherfucker.
คิดอยู่ว่าอะไรมันสั่นอยู่ในกล่อง
น่าซีดจริงนึกว่าโทรศัพท์หาย
แม่กี้เรียกก่อนอินกับละครจัด
ดูหน้าผมซีดจริงนึกว่าหายจริง
นี่ขนาดคิดอย่างนี้ยังมีการแกล้งอะครับทุกคนแล้วเราไปสถานที่ต่อไปคือเราจะไปที่ล่องแก่งกันครับทุกคนยาฮู
พี่เนม
ครับสวัสดีครับถ่ายรูปไหม ไม่รู้ว่ามันเดินทางไปทางไหนอะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังหลงทางครับทุกคน
ดูแผนที่
อ๋อมา ตอนนี้เราวนกลับมาตรงนี้ต้องไปทางเนี้ย ต้องเดินผ่านอุโมงค์ตรงนี้ไปปึ๊บ ไปที่หมายเลข17แล้วค่อยเข้าหมายเลข16มา อ๋อตรงนี้ก็
เหมือนงานวัดอะ
เป็นเหมือนงานวัดแต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นคือเราต้องทำการไปที่ล่องแก่ง ไป โอเคทุกคนเมื่อกี้ผมเดินมาเข้าห้องน้ำเว้ยจะเจอนี่บิ๊กสโมก
แล้วก็สาวด้วย
สาวด้วย ทุกวันนี้เรามาหาซื้อไส้กรอกใช่ปะเราหาไส้กรอกไม่ได้บิ๊กสโมกซื้อพอดีพี่ซื้อต่อ40 บาทพี่ซื้อต่ออีก50โอเคเจอกันครับสวัสดีครับไปหาที่แอบกินกันดีกว่าเมื่อก่อนตอนที่ดูละครอยู่อ่ะจะมีฮอทดอกแบบเนี้ยถึงผมจะอยู่กรุงเทพนะแต่คือไม่มีตังค์ซื้ออะไรกินแบบเนี้ยอันนี้ประมาณอันละ20 บาทเขาจะให้แกลองกินรสชาติที่เขาอยากกินตั้งแต่เด็ก เป็นไงนักเรียนขี้
มันก็เหมือนฮอทดอกแหละ
ผมลองกินดู เขาบอกเลยว่าไม่ได้อร่อยเท่าไหร่แต่คือมันเป็นสิ่งที่อยากกินตั้งแต่เด็ก รสชาตินี้เหรอวะที่เมื่อก่อนผมอยากกินมาเป็น10 ปีอะมีแรงอะลองแก่งต่อครับทุกคนยาฮู ผมกลัวว่าทุกคนจะเบื่ออย่าเพิ่งเบื่อนะครับทุกคนในคลิปนี้ผมเหนื่อยมากๆแต่เพื่อท่านผู้ชมแล้วผมพร้อมไม่เกินภัยถ้าเขาดูไม่ผิดนะถ้าเลี้ยวขวานี่จะเจอ
ริเวอร์
นี่ไง River Safari โอ้เจอแล้วในที่สุดเราก็เจอที่ล่องแก่งสักทีแล้วทุกคนครับโอ้ ใหญ่มากไป น่าจะไม่เคยล่องตอนเด็กอะ
แพงค่าข้าวแพง
ทางเข้าอลังการดีเนาะเขาบอกว่าล่องแก่งมันจะมีจระเข้ด้วยนะ ไปเลยยาฮู
ลองหัวชนนะ หันไปทางนี้เลย
ไม่มีเดี๋ยวมีพี่บอกเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยมีอะไรอยู่ข้างล่
อุ้ย ย โอ้ย เฮ้ยเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่า ฆ่าเชื้อโควิดหรือเปล่าเมื่อกี้นี้
ใช่แล้ว
เฮ้ยคน
โอ้คนป่าโอ้ย
ไอ้เหี้ย
เรือไททานิก
ตกใจจริงแม่งเอ้ย เฮ้ยมีลิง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 
อุ้ย หัว
นักเรียนจะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ อุกะอุกะอุกะจิ๊กกี้ เฮ้ยนี่อะไรงูจริงงูจริงอันนี้ตัวจริง
อุ้ยมีงู งู
อยากจับเลยอ่ะเมื่อกี้เฮ้ยข้างหน้าน้ำเชี่ยว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
เฮ้ยช้าง
เฮ้ยงู
ไอ้เหี้ยตกใจหมด เฮ้ยจับได้ปะวะ เฮ้ย
อุ้ยตกใจหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย
โอ้ ย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยว้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย
ดีเด้อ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 
เฮ้ยเฮ้ย
เออชิบหายแล้วโอ้
อุ้ย ขยับตัวด้วย
ไอ้กอนระวังหัว
อุ้ยมันตื่นเลยอ่ะ
เฮ้ยชิบหายแล้ว มืดจัดเดี๋ยวเปิดไฟก่อนเฮ้ย
มืด
มืดมาก
เรามาผจญภัย
ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย เหมือง น่ากลัวจริงน่ากลัวจริง
เออ
ไอ้กอนเกือบแล้วไอ้กอนเสียว
<laughs> เต่ายักษ์มีไข่ด้วยดูสิ
ฮิปโปฮิปโป
อุ้ยฮิปโปจริงฮิปโปจริงที่รัก อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ วีเค โอ้ยไม่ลงมาลง
โอ้ยคนป่า
โอ้ ยโอ้ย
คนป่าคนน้ำไปแล้วไปแล้วเย้
มา เดี๋ยว
โอ้ย
แล้ว โอเคทุกคนครับตอนนี้เนี่ยเราก็ล่องแก่งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วยาฮู
เย้
เดี๋ยวเรานะครับก็
ไม่มีใครเป็นอะไรเลยไม่มีใครกินเลย
ใช่ จี๊ดเดี๋ยวเรานะครับก็จะเดินทางไปดูสัตว์กันอีกนะครับไป โอเคทุกคนครับตอนนี้คุณครูสุเนมพาน้องกี้มาดูแบบเสือแบบระยะประชิดเฮ้ยมีแบบถ้ำเสือที่เราเข้าไปโผล่อยู่ตรงกลางด้วยดิ ใส่หูเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือถูกไหม
ไม่เอากลัว
ไป ออกมาแล้ว โอ้ยสัมผัสใกล้ชิด
เนมเข้าไปแล้วนะครับทุกคนครับตอนนี้
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ในถ้ำเสือสองคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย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 โคตรเสียวเสียวมากเลยอ่ะจังหวะมันพุ่งเข้ามา เฮ้ยเฮ้ยไอเสือ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่โผล่มาเลยอ่ะ เฮ้ย มันจะเล่นเรามันจะเล่นเรา ไป เกือบโดนแล้ว
ตอนนี้จับโดนเหมือนกันครับ
มันจะเล่นก่อนอ่ะ
ครับ
ไปต่อไปอันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูเสือน้ำแข็งกันดีกว่าทุกคนอยากรู้ไหมครับเสือน้ำแข็งหน้าตาเป็นไงไปดูกันฮะ ต้องโชว์สิงโตสีขาวๆไว้ตรงไหน
ไม่ได้โชว์แล้วใช่ปะ
ไม่มีสิงโตสีขาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
โอเคครับก็สิงโตสีขาวที่เรามาตามดูกันวันนี้ไม่มีครับปรับปรุงเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นละ ทุกคนครับผมบอกเลยนะว่าถ้าผมมีบ้านใหม่ผมจะทำสะพานปลาคาร์ฟ
ยังดูแลใครยังไม่ได้เดี๋ยวจะดูแลปลาแล้ว
ผมจะเลี้ยงปลาคาร์ฟครับทุกคนผมบอกเลย
ไม่ให้เลี้ยง
ดูดิว่ามันจะว่ายไปไกลแค่ไหน
มันไม่มีฟันใช่ไหมที่รัก
นี่แกไม่รู้จักปลาคาร์ฟจริงๆเหรอที่รัก
ไม่รู้จัก
ปลาคาร์ฟเนี่ยเป็นปลาราคาสูงมากตัวหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านก็มีปลาคาร์ฟเนี่ยอายุเป็นร้อยปีสมมติถ้าเราเลี้ยงเป็นการค้าเงี้ยเราเลี้ยงมันแต่เด็กมันโตขึ้นมาราคามันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคนที่เขาฉลาดฉลาดเขาก็จะชอบเลี้ยงปลาคาร์ฟกัน
กินได้ปะ
มีคนเอาไปกินอยู่นะก็กินได้แหละ ไปทุกคนครับผมพลาดแล้วไม่มีเสือสีขาว fail นะครับแต่ว่าเราจะไปให้อาหารอูฐแล้วก็อาหารยีราฟกันแล้วก็ไปดูช้างนะครับผมไป ลุย ถึงจุดให้อาหารอูฐแล้วครับให้ยังไงครับพี่
เสียบไม้แล้วก็ป้อนได้เลยหรือป้อนด้วยมือก็ได้ครับ ถ้าป้อนด้วยมือรบกวนน้องแบบทำมือ
เป็นรูปตัว M ฮะ
อย่างนี้อย่างนี้ <laughs> ทำมืออย่างนี้ครับ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับเนี่ยนะครับแล้วส่วนด้านในเลยครับ
เยี่ยววันนี้คุณครูสุเนมมาให้อาหาร เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจ กินคนเดียวเลยนะรู้ทรงไงรู้ทรงไง กินเปล่า
แกล้งมันอ่ะ
อร่อย ขอมือหน่อย เฮ้ย เสียบ
อ้าว
อันนี้ตัวจ่าฝูงเหรอพี่
พวกนี้เขาจะนับอายุกันด้วย ถ้าเข้าฝูงได้เขาก็จะรวมกันได้
โอเคต่อไปไปดูยีราฟ ยีรา ทุกคนนะครับในที่สุดก็เจอยีราฟเขาบอกมียีราฟอยู่ที่นี่ทั้งหมด200ตัวมากที่สุดในโลกเลยนะครับทุกคนครับมาดูกันว่ายีราฟมากที่สุดในโลกเป็นยังไงยีราฟ อ้าว ครูสุเนมลืมนักเรียนเย้า ไหวเปล่า
ไม่ไหวแล้วตอนนี้
มาแล้วจะได้พบกับยีราฟ
ไม่มีอาหาร ไม่มีแล้วลูก ยีราฟยายจะกลับบ้านแล้ว
ไม่นะพี่ผมเดินมา3 ชั่วโมงเพื่อมาตรงนี้
แล้วหนูทำไมไม่รีบมาหายายก่อนลูก
ผมหลงทางครับ เครียดเลยให้ตายเถอะเราถามมาให้อาหารยีราฟมะม่วงแทนได้ไหมเนี่ยมะม่วง <laughs> โอ้เดินมา3 ชั่วโมงอดให้เลย ยาฮู ยีราฟตัวสูงมากที่นี่มียีราฟทั้งหมด200ตัวนะมากที่สุดในโลกเลยนะเนี่ยผมว่ายีราฟมันเป็นสัตว์หน้าตาประหลาดคอมันยาวตัวมันนิดนึงแล้วก็ขามันก็เล็กๆกันเนาะ
คิดว่ายีราฟไม่มีในชีวิตจริงคิดว่ามีแต่ในการ์ตูน
อ้าวใช่เหรอเอาจริงแกคิดอย่างนั้นมาตลอดเลยเหรอ
อุ้ยยีราฟฉี่
เออเนาะมันจะมีสัตว์เลี้ยงสี่ขาอะไรที่มันดูประหลาดกว่ายีราฟไหม
โอ้เขาพูดสังเกตว่ามีสี่ขาคิดว่ามีสองขา
ฮะ เออเนี่ยพี่กี้นี่โอ้แต่ว่าผมก็เข้าใจครับเพราะว่าผมอะตั้งแต่เด็กผมมาซาฟารีเวิลด์บ่อยแต่ว่าพี่กี้อะเกิดมาในแบบต่างจังหวัดแล้วเราไม่เคยได้ไปไหนไม่เคยได้ดูทีวีไม่ได้เล่นโทรศัพท์ก็น่าจะแบบเห็นยีราฟแล้วก็คิดว่าอาจจะเป็นสัตว์นิยายด้วยซ้ำไปเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมพาพี่กี้มาดูยีราฟได้แล้วเขากำลังพายีราฟกลับบ้านแล้วบ๊ายบาย
พูดถึง ปิดคลิป ใต้คลิปปิดคลิป
โอเคครับทุกคนครับก็เอาเป็นว่านะครับหากใครดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมและสถานที่ต่อไปเราจะไปไหนกันคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับว่าแบบมีที่ไหนน่าประจนภัยมีที่ไหน
ถ้ำโบราณ ที่ไหน
ที่ไหนอะ
ไม่รู้
<laughs> มีไหนน่าประจนภัยมีที่ไหนที่มันไม่จำเป็นต้องไปสวนสัตว์ก็ได้นะแต่ที่อยากให้เราไปประจนภัยจริงๆอ่ะคอมเมนต์บอกผมได้แล้วคอมเมนต์บอกสถานที่บอกอะไรไว้เลยนะครับผมดูรายละเอียดผมจะได้ไปได้จริงครูสุเนมหรือว่า
โอเค
MNJ TV เวอร์ชันอัปเกรดขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนักเรียนทั้งหมดเตรียมตัวทำความเคารพ
ธงชาติ
ไม่ใช่ <laughs> นักเรียนทั้งหมดเตรียมตัวทำความเคารพ
<laughs> ขอบคุณคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย